เอาจ้ะพี่น้องมื้อนี้มาดามสิมาบอกอีกอาชีพหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องนะอาชีพดีๆที่สร้างรายได้ให้กับพี่กับน้องนะจ้ะพี่น้องสำหรับใครที่อยากสิมีอาชีพเสริมนะจ้ะพี่น้องเนาะที่สามารถสร้างรายได้ให้เฮาจนบางที่ก็อาจสิเป็นการ เป็นงานประจำได้เลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะก็มาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะกับอาชีพการขาย หมูปิ้งนะจ๊ะพี่น้องข้าวเหนียวหมูปิ้งอาชีพทำเงินอีกอาชีพหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะจ๊ะพี่น้องเนาะมาพบมาพบกันกับ Madam Esan Pasaab Chanel เลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ก็ตอนเช้าๆนะจ๊ะพี่น้องเนี่ย ประมาณ6 โมงเช้านะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้มาดามสิมา เรามาแชร์นะจ๊ะพี่น้องสาระดีๆมีประโยชน์ก็คือว่าคลิปนี้มาดามสิมาเรามาแชร์บอกพี่น้องนะจ๊ะพี่น้องวิธีการ ปิ้งหมูจังไดนะจ๊ะพี่น้องให้มัน น่ากินนะจ๊ะพี่น้องเนาะบ่ไหม้นะจ๊ะพี่น้องไปเบิ่งกันเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาหมูปิ้งที่มาดามกำลังปิ้งนะจ๊ะพี่น้องเนาะ
เป็นจั่งใดจ้ะพี่น้องเบิ่งสีสันหน้าตาปิ้งหมูและชวนให้อยากกินกับข้าวเหนียวร้อนๆบ่จ้ะพี่น้องก่อนที่สิไปรับชมวิธีการปิ้งหมูให้น่ากินนะจ้ะพี่น้องมาดามก็ฝากพี่ฝากน้องช่วยกดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งให้นำเนาะจ้ะ
วิธีปิ้งหมูนะจ๊ะพี่น้องเนาะปิ้งหมูจังใดให้ สีสันน่ากินนะจ๊ะพี่น้องเนาะบ่ไหม้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ มาดามก็สิมาแชร์สู่พี่สู่น้องฟังกันเลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะเนี่ย หมูปิ้ง นมสดนะจ๊ะพี่น้องเนาะ สิเอาไป ย่างขายก็ได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะย่างขายแถวหน้าโรงงานที่มี ไอ้พนักงานโรงงานอยู่นะจ๊ะพี่น้องเนาะขายดีจ้ะพี่น้องหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้งยามมื้อเช้านะจ๊ะพี่น้องไม้ละ10 บาท ไฟเฮานะจ๊ะพี่น้องเนาะอย่าใส่ไฟแห้งจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าเฮาใส่ไฟแห้งนี่มันสิไหม้ก่อนสุกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันสิบ่แซ่บหน้าตามันสิบ่น่ากินเนาะจ้ะพี่น้องเนี่ย ส่ำนี้ก็พอแล้วนะพี่น้อง กำลังพอดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดที่กำลังมองหาอาชีพนะจ๊ะพี่น้องเนาะมองหาอาชีพเสริม ก่อนที่จะไปทำงานนะจ๊ะพี่น้องเนาะอาชีพการขายหมูปิ้งนะจ๊ะพี่น้องเนาะเป็นอีกอาชีพหนึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องเนาะที่สามารถสร้างรายได้เสริม หรืออาจสิเป็นการสร้างรายได้หลักให้กับ ตัวเฮาเลยก็ได้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะอันนี้มาดามคิดว่าน่าสิเป็นประโยชน์กับไผหลายๆคนที่เขามารับชมนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่าคนเฮาก็จำเป็นต้องกินนะจ๊ะพี่น้องเนาะยามมื้อเช้าข้าวเช้าถือว่าเป็น มื้อที่สำคัญและจำเป็นเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วการขายของกินนี่ถือว่าเห็นเงินไวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาดามก็เลยมาขอเล่าขอแชร์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไออีกอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพขายหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเป็นอาหารที่กินง่ายสะดวกสบายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าคนซุมื้อนี้เขาก็เน้นความสะดวกสบายรวดเร็วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่ต้องยุ่งยากเนาะจ้ะพี่น้องเนาะกินกับข้าวเหนียวห่อเดียวก็อิ่มท้องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอยู่ได้เบิดมื้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาต้องหมั่นพลิกดูๆเนาะจ้ะพี่น้องหมั่นกลับด้านหมูปิ้งดูๆจ้ะพี่น้อง มันสิได้บ่ไหม้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาปล่อยไว้โดยที่บ่พลิกนี่ หมูมันสิไหม้ไวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต้องหมั่นกลับ หมูบ่อยๆ มาดามเชื่อว่าถ้าไป ลองย่างขายอยู่แถวชุมชนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเขตชุมชนคนหลายๆเนี่ย เป็น สิสร้างเงินทำรายได้ให้กับพี่น้อง หลายเลยแหละจ้ะพี่น้องมาดามว่านะสำหรับใครที่ เป็นสาวโรงงานเนาะจ้ะพี่น้องเนาะหา มีเวลาตอนช่วงเช้าๆที่ยังบ่ได้เข้างานเนาะจ้ะพี่น้องเนาะลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ น่าสิสร้างรายได้บ่หลายก็น้อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาดามคิดว่าเด้ เพราะว่าคนโรงงานเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเขาเจ้ารีบเร่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเขาเจ้าเวลาเขาเจ้าไปทำงานคือตอนที่มาดามทำงานเป็นสาวโรงงานก็คือกันเนาะจ้ะพี่น้องเขาเจ้ารีบเร่งบางคนก็ ฟ้าวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะฟ้าวเขาทำงานแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็ต้องกินอีหยังที่มันง่ายๆเร็วๆเนาะจะด่วนๆแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะแต่ว่ามีประโยชน์นะจ๊ะพี่น้องเนี่ยคุ้มค่าอีกต่างหากเลยพี่น้องไม้ละ10 บาท คนเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอย่าหมิ่นเงินน้อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอย่าคอยวาสนาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคอยเก็บคอยกำไปเทื่อละนิดเทื่อละน้อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเงิน500ถ้าขาดบาทหนึ่งก็บ่ครบ500เนาะจ้ะพี่น้องเงินพันถ้าขาด10 บาทก็บ่ครบพันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นแล้วคนเฮาควรเก็บไปทีละเล็กทีละน้อยจ้ะพี่น้องเก็บไปทุกมื้อทุกมื้อสะสมไปเรื่อยๆนะจ้ะพี่น้องเนาะมันก็สิเพิ่มปริมาณเพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆนะจ้ะพี่น้องเนาะ
Okay. Yeah.
การปิ้งหมูก็บ่มีอีหยังมากมายหรอกจ้ะพี่น้องมันเป็นการ อาชีพหนึ่งที่ง่ายๆจ้ะพี่น้องเนาะปิ้งง่ายๆแค่ว่าเฮา ใส่ไฟอ่อนๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะใส่ถ่านในการย่างมันสิมีกลิ่นหอมแล้วก็เป็นธรรมชาติเนาะจ้ะพี่น้องเนาะถ้าเฮาใส่เตาแบบ เตาไฟฟ้ามัน ก็ดีอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่ามันก็จะต้องเปลืองไฟเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันซุมื้อนี้มันทันสมัยเนาะจ้ะพี่น้องมันมีเตาแบบว่าใส่แก๊สก็มีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่า มาดามบ่อยากแนะนำเนาะจ้ะพี่น้องว่าย้านมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพเวลาเฮากินเข้าไปกินมันสิสะสมในร่างกายเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเตาถ่านนี่ถือว่าเป็นธรรมชาติเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะถ่านเฮ็ดมาจาก ไม้จากธรรมชาติเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคิดว่าน่าสิบ่มี อันผลเสียต่อสุขภาพร่างกายในภายหลังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะถ่านถุงหนึ่งก็บ่แพงดอกจ้ะพี่น้อง การลงทุนนี่ก็ถือว่าบ่หลายดอก เตาอันนี้มาดามนี่ซื้อมานี่320 บาทนะจ๊ะพี่น้อง มันมีหลายไซส์จ้ะพี่น้อง ไซส์น้อยก็สิราคาถูกกว่านี้นะ ตอนแรกนี่มาดามอยากแนะนำว่าให้ใส่เตาใบขนาดเล็กกว่านี้ก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาลองมาทดลองย่างเบิ่งก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อย่าเพิ่งลงทุนหลายนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เทื่อแรกๆ เฮาต้องค่อยๆเฮ็ด ค่อยเป็นค่อยไปนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ถุงอิหยัง ถุงเล็ก ถุงใบเล็กนี่นะพี่น้อง ถุงใบเล็กนี่เฮาก็ซื้อมาจักถุงหนึ่งส่ำนี่ซะก่อนก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อย่าซื้อมาหลาย ถุงขนาด 4 คูณ 6 เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หรือสิเอาไซส์ใหญ่ขึ้นกว่านี้ก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องจักหน่อย แต่ว่ามาดามว่าไซส์นี้น่าจะโอเคเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไซส์ขนาดถุงร่อนนะจ๊ะพี่น้อง ถุงร่อนใสนะจ๊ะพี่น้อง 4 คูณ 6 นะจ๊ะ ยี่ห้อใดก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นั่นแหละจ้ะ เอามาไว้ใส่ แล้วก็สิมีถุงหิ้ว ถุงหิ้วน้อยๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ขนาด6 คูณ 11 นะจ๊ะพี่น้องเนาะ กำลังพอดีนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เอามาไว้ใส่ให้ลูกค้า เวลาที่เขาเจ้าหิ้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะ มันสิได้สะดวกสบาย พลิกไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง กลับไปเรื่อยๆเนี่ย เห็นบ่เนี่ย สุกแล้วนี่จ้ะพี่น้อง ก็มีปลาแดกบอง มีน้ำพริกมาเสริมนำก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับไผที่พอสิสามารถหามาได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซุมื้อนี้มันง่ายสะดวกสบายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาสามารถสั่งทางอินเทอร์เน็ตก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอามาขายกระปุกละ 10 บาทก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเวลาที่เขาเจ้ากินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อาจสิมีการจิ้มน้ำพริกเนาะจ้ะพี่น้อง ภาษาอีสานบ้านเฮาก็คือจ้ำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มีปลาแดกบองไปนำในแห้งเข้ากันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บวกกับผักเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ผักคือว่าหมากแตง หมากถั่ว มะเขือแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กินกับนี่มันสิเข้ากันพอดีเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็สิเพิ่มต้นทุนเฮาไปอีกอันนิดนึงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาก็ให้พอสมมาพาควรเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อย่าให้หลาย เพราะว่าเขาเจ้ากินบ่ค่อยหลายดอกจ้ะพี่น้อง ผักนะ เขาเจ้าแบบกินกับแกล้มซื่อๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พอให้มันเข้ากันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮามีข้าวเหนียว น้ำพริก แล้วก็หมูปิ้งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันสิเข้ากันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง อีกอาชีพหนึ่งที่มาดามอยากมาแนะนำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คิดว่าคลิปนี้น่าสิเป็นประโยชน์บ่หลายก็น้อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หวังว่าอาชีพนี้คงสิเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ที่จะสร้างรายได้ให้กับพี่ให้กับน้องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า